บ้านหรูพลูวิลล่าหัวหิน ตำบลทับใต้ อำเภอหัวหิน ราคา 10,650,000 บาท พร้อมเฟอร์นิเจอร์ พื้นที่เริ่มต้น 155 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 278 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัว 2 ที่จอดรถสระว่ายน้ำ 4x12 เมตร ทำเลดีเดินทางสะดวก ใกล้มาร์เก็ตวิลเลจเพียง 7 กิโลเมตร ใกล้โรงพยาบาลกรุงเทพเพียง 6.8 กิโลเมตร ใกล้ชายหาดหัวหินเพียง 8.2 กิโลเมตร สนใจนัดชมบ้านขอรายละเอียดเพิ่มเติม โทร 0891225445 คุณเปิ้ล Line ID @homehuahin